แมทเคลื่อนไหวแล้วหลังแอฟส่งการ์ดให้สงกรานต์ หลังหายไปไม่โพสต์อินสตาแกรมมาเป็นอาทิตย์ เหตุใช้เวลารักษาตัว ล่าสุดคุณพ่อลูกหนึ่ง สงกรานต์ เตชะณรงค์ได้โพสต์ไอจีสตอรี่เป็นภาพการ์ดน่ารักจากน้องปีใหม่ลูกสาว วาดภาพน่ารักมากๆ พร้อมข้อความบอกรักคุณพ่อแบบรัวๆ ส่งกำลังใจให้คุณพ่อหายเร็วๆ โดยลงชื่อน้องปีใหม่มาด้วย ขณะที่ด้านล่างของการ์ดใบดังกล่าวฝีมือคุณลูกสาวนั้น พบว่ามีข้อความตัวอักษรเล็กๆ เขียนมาด้วยว่า หายเร็วๆนะคะ พร้อมลงชื่อแอฟด้วย โดยหนุ่มสงกรานต์โพสต์ภาพการ์ดดังกล่าว พร้อมข้อความว่าหายแล้วค่ะ และรูปหัวใจสีแดง3ดวงด้วย และล่าสุดแมทภีรนีย์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านสตอรี่ซึ่งจะเห็นได้ว่าเป็นการโพสต์ภาพสุนัข ซึ่งไม่เกี่ยวกับกระแสดังกล่าวแต่อย่างใด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ